สวัสดีครับเพื่อนนักวิชาการ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการตรวจสอบวารสารนะว่าที่มีความสุ่มเสี่ยง ถ้าวันนี้เราจะไปตีพิมพ์ เราต้องรู้ก่อนว่าวารสารที่เราต้องการนำผลงานทางวิชาการ หรือบทความหรือรายงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนำเสนอเผยแพร่ให้แวดวงสาธารณะได้รับรู้รับทราบนะครับ วิธีการตรวจสอบโดยส่วนใหญ่เราก็มักจะไปที่ฐานข้อมูลของตัว Google นะหรือบางทีเราจะไปถามตัวแชทบอทก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการที่ใครจะสะดวก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ฐานข้อมูลที่ได้มาตรฐาน และนักวิชาการทั่วโลกที่ยอมรับก็มักจะปรากฏเป็นฐานข้อมูลตัว Scopus เพราะว่าตัวนี้ใช้ในการจัดตัว ranking นะครับ รวมทั้งการตีพิมพ์เผยแพร่อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำตัววารสารหนึ่งนะครับ ผมจะลองไปที่ตัว Scopus ให้ดูก่อนนะครับ วิธีการตรวจสอบวารสารนะ ถ้าเราเคยได้ยินชื่อตัววารสารนะครับ หรือเพื่อนๆ หรือพี่ๆ น้องๆนะที่เขาแนะนำมาว่าตีพิมพ์และอยู่ในฐานข้อมูลของตัว Scopus จริงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะ ส่วนใหญ่เราก็มักจะไปที่ตัว SCImago ก่อนนะครับ เราลองคลิกเข้าไปที่ตัว SCImago ก่อน เราอาจจะเคยได้ยินชื่อลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เติมคำเข้าไปครับ เติมว่า Sebo นะครับ สมมุตินะครับ Sebo Report นะครับ แล้วเราลองเคาะ Enter เข้าไปผ่านตัว SCImago เราจะเห็นว่ามีด้วยกันทั้งหมด 2 แหล่งนะคือ 1 ก็คือ Sebo Report กับ Sebo Report on Publishing System นะครับ แล้วหลายคนก็มักจะได้ใบตอบรับที่รวดเร็วนะครับ 1 วัน 2 วันแบบนี้ก็ได้ใบตอบรับ แต่ผมดูแล้วมาตรฐานของ Scopus ไม่น่าจะรับใบตอบรับที่เร็ว อันนี้เป็นตัวอย่างของ 1 วารสารนะที่ผมมักจะตรวจเจอบ่อยๆ ว่า เอ๊ะทำไมเราหลงทิศหลงทางเขาจะไปตีพิมพ์ ส่วนแรกก็คือ 1 เห็นชื่อวารสารเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ 2 เราจะเห็น subject area and category นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ publication เราจะเห็นว่าเป็นตัว trade journals นะครับ แล้วถ้าเราจำได้นะครับ ถ้าเป็นวารสารที่บอกตัวของจริงนะจะมีคำว่าตัว home page ที่อยู่นะ แต่บังเอิญนะในตัวของตัว SCImago นะครับไม่ได้ระบุนะครับ แล้วก็ยังเห็นปีนะว่าปี 2022 2023 นะครับ ซึ่งโดยปกติการจัด quartile มันจะจัดย้อนกลับไปสักหนึ่งปีงั้นสิ่งที่เราเห็นนั่นคือเราเชื่อว่าแน่นอนครับ อันที่หนึ่งคือตัววารสารนี้อยู่ในฐานข้อมูลของตัว Scopus เพราะเราใช้วิธีการคือไปตรวจสอบผ่านตัว SCImago แต่ถ้าเป็นนักวิชาการมืออาชีพนะครับ เขาจะไปที่ตัวแหล่งข้อมูลจริงก็คือตัว Scopus เลยครับ แล้วเขาจะใช้วิธีการคือจับชื่อวารสารมาวางนะครับ เราก็วางลงไปตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ เป็น Sebo Report นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ Find Journal นะครับ สังเกตนะครับรายละเอียดของตัววารสารเนี่ยเด้งขึ้นมาทันทีนะที่ชื่อว่า Sebo Report นะครับเราเห็นชัดเจนนะครับ 4% ก็หมายความว่าเป็นอยู่ใน Scopus Q4 แต่ถ้าเราดูรายละเอียดเราต้องเอ๊ะไว้ก่อนว่า เอ๊ะ ตีพิมพ์ย้อนหลังปี 2020 ถึง 2023 มีทั้งหมด 7 paper ก็เกิดคำถามขึ้นมาที่1นะว่า เอ๊ะทำไมตีพิมพ์น้อยจังนะครับ ถัดมาเราก็ควรจะคลิกเข้าไปที่ตัววารสารครับ ไปที่ Sebo Report นะคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็เป็นของบริษัท Joss Group เห็นไหมครับ อันที่ 1 คือ Joss Group นะครับ เป็น source type ที่เป็น Trade Journal นะครับ เราลองดูรายละเอียดนะเลื่อนลงมาดู quartile ก็น่าเป็น Scopus Q4 นะครับ แล้วทีนี้หลายคนก็มักจะคัดลอกชื่อวารสารแบบนี้นะครับ คัดลอกเข้าไป แล้วก็ไปที่ตัว Google ครับ แล้วเราก็วางตัวชื่อวารสารโยนเข้าไปอีกเหมือนเดิมครับสไตล์ของเรานะครับ แล้วผมก็จะลองคลิกนะอันนี้เว็บไซต์ที่1นะครับ อันนี้เว็บไซต์ที่2ครับ อันนี้เว็บไซต์ที่3ครับ เราไปเรื่อยๆกันนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่4ครับ และก็ตามด้วยเว็บไซต์ที่5นะครับ ผมลองคลิกไปก่อนนะครับ มันจะมีตัว URL ที่ซ้ำกันอยู่อ้าวลองไปดูอันแรกนะครับ เราเห็นว่าเป็น seboreport.org นะครับ ดู URL ก่อนนะครับ อันที่ 2 เป็น sebo-report.com นะครับ อันที่ 3 เป็น seboreport.net เว็บไซต์ที่ 4 นะครับ theseboreport.com แล้วก็เว็บไซต์ที่ 5 นะครับ sebopublications.com ส่วนนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ซ้ำนะเป็น sebo-report นะ ก็โดยข้อสังเกตนะเราจะเห็นว่าเพียงแค่ตัววารสารเดียวนะครับ เราจะเห็นถึง 5 URL หรือ 5 เว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว Hijack Journal นะครับ เราก็มักจะเจอคือรุ่นพี่ก็จะบอกเรามา ส่วนใหญ่หลายคนก็มักจะไปตีพิมพ์ไม่รู้ผมจะเข้าเว็บไซต์ไหนนะครับ แต่หลายคนก็มักจะส่งบทความไปตีพิมพ์ปุ๊บนะครับ ก็เกิดปัญหาคือได้ใบตอบรับเร็วมากนะครับพอได้ใบตอบรับเร็วปุ๊บ ก็แต่ละคนก็มักจะดีใจนะครับ แล้วก็จะขึ้นสื่อสังคมออนไลน์นี่ผมแนะนำเลยนะครับว่าเวลาที่เราสืบค้นอะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะ ผมหนึ่งก็คือฝากไปตรวจสอบตัว URL นะครับ แล้วอันที่สองก็คือลองไปดูซิว่าตัวรายละเอียดข้อมูลต่างๆนี่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่าตัว URL เนี่ยยังขึ้นตัว Scopus Q4 นะครับ ขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บก็จะเห็นรูปภาพปกหนังสือนะครับ หรือตัววารสารที่เป็น Sebo Report และก็ตีพิมพ์ในปี 2024 เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็เห็นรายละเอียดของตัววารสารนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็มีการ alert หรือมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เว็บไซต์อันนี้เราก็จะเห็นหน้าจอของตัวเว็บไซต์บอกรายละเอียด Aim and Scope ของตัววารสารด้วย แล้วนี้ก็จะมีรูปหน้าปกของวารสารด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น เอ๊ะทำไมรายละเอียดมันไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ไปตีพิมพ์ ถ้าวารสารนั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากจะลองไปตีพิมพ์ ก็ลองดูนะครับว่าข้อมูลต่างๆ ที่เราได้นั้นตรงหรือเปล่า ฉะนั้นวิธีการตรวจสอบเรื่องของตัววารสารจริงนะผมแนะนำคือ 1 กลับไปอีกรอบหนึ่งที่ตัว Scopus นะครับ 2 ก็คือเราสังเกตเห็นตัวสำนักพิมพ์ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการคัดลอกตัวนี้ไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เราก็จะเติมเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ของตัว Google นะครับ แล้วก็ลองไปค้นดูนะครับ 1 ก็คือใส่ชื่อวารสารนะครับ 2 ก็คือใส่ตัวสำนักพิมพ์เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ลองใส่ my quotation แล้วลองค้นดู เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับว่าเอ๊ะอันไหนบ้างที่จะตรงเป็นของ Josh Group โอเคนะฮะถ้าลิงก์ผ่านตัว EBSCO แสดงว่าน่าจะ Index ของจริงนะครับ อันนี้ให้คาดเดาไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่ 2 คือลองมาดูซิมีรายละเอียดของเว็บไซต์อื่นที่พูดถึงตัววารสารเหล่านี้ไหมนะครับ งั้นแต่ถ้าในทางที่ดีนะ ผมแนะนำคือก็อย่าไปเสี่ยงเลยครับ เพราะวารสารบนโลกใบนี้มีเยอะมีมหาศาล เราไม่จำเป็นที่ต้องเอางานวิชาการที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วไปตีพิมพ์ในฐานข้อมูล ซึ่งเป็นฐานข้อมูลปลอมนะครับ หรือเว็บไซต์ปลอมฉะนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็ฝากพวกเราลองตรวจสอบนะครับ อาจจะถามรุ่นพี่ที่เคยตีพิมพ์นะครับ หรืออาจจะไปตรวจสอบผ่านตัวเว็บไซต์ของฐานข้อมูล ตัวของจริงก็คือตัว Scopus นั่นเองครับ แล้วนอกนี้นะครับเราก็ควรจะตรวจสอบทางอ้อมทีนึงผ่านตัว SciMago ซึ่งถ้าเป็นตัวของจริงก็มักจะมีตัวเว็บไซต์ให้นะครับ หรือผมสมมุตินะว่าอีกอันนึงถ้าเราจะไปตรวจสอบเราจะเติมชื่อวารสารใส่เข้าไป สมมุติ ผมเติมว่า education แล้วกันนะครับ ลองเติมแบบมั่วๆเข้าไปก่อนนะครับ แล้วลองคาดเดา ถ้าแบบนี้ลองคลิกเข้าไปครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ของจริงนะครับ ใต้ตรงข้อมูลตรง publication จะมีคำว่า information เห็นจะมีคำว่า home page ถ้าแบบนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปเราจะไปเจอ authentic เว็บไซต์หรือวารสารจริง อันนี้ก็ฝากพวกเราลองตรวจสอบก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ จะทำให้เราเผยแพร่งานได้มาตรฐานและมีคุณภาพ และไม่ตีพิมพ์แล้วเสียของไปเฉยๆนะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราตีพิมพ์แล้ววารสารปลอมนะครับ ก็จะทำให้ผลงานชิ้นนั้นอยู่ในระบบ เราไม่สามารถมาตีพิมพ์ซ้ำได้ ถ้าตีพิมพ์ซ้ำเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะกลายเป็นในเรื่องของตัว plagiarism หรือการคัดลอกผลงานของตัวเองแล้วมาตีพิมพ์ซ้ำ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของฐานข้อมูลที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ในช่วงที่หลายคนกำลังมองหาวารสาร ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องไปที่ฐานข้อมูลจริงของตัว Scopus นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ